เห็นแล้ว
นี่ไงแตงกวาพ่อ
เห็นแล้วไหนแตงกวาโอ้ยมีแตงกวาด้วยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูก สวัสดีค่ะ
<coughs>
เอาแตงกวา
วันนี้มารอใส่บาตรเหมือนเดิมนะคะเนวี่มารอใส่บาตรมีแตงกวาดูแตงกวาลูก
เอาได้ยัง
เอาได้แล้ว
อยากออกมาตากแดดดิตากแดดเลยแม่
<laughs> สวัสดีค่ะ มีแตงกวานะคะ
แล้วก็มีบวบหนึ่งลูก
ไหนบวบอ่ะ ไหนบวบไม่เห็นเลย นี่เหรอบวบแก่นี่เหรอ
ไม่
เขาบอกว่าดอกนี้เอาไป เอาไปแกงได้เหมือนกันครับนะ
แกงใส่เห็ด
แกงใส่เห็ดแกงใส่อะไรเขาว่ามันหวานมันอร่อยว่างั้นต้องลองนะครับนะ
นี่ค่ะ
โอ้โหบวบปันสุกนะครับนี่ออกมาข้างนอกใครจะเมาก็เมาได้นะครับเอาเด็ดเอาก่อนเลย นะ นี่ได้สองหน่วยแล้วเหรอลูก นู่น นี่ครับบวบปันสุกนะครับ บวบปันสุก เอามาไว้ข้างนอกนะครับ มันโตแล้วก็มาเอาได้นะครับใครอยากเอาไปแกงอ่อมอะไรก็มาเลยนะฮะ เป็นบวบปันสุก ผมต้อง ที่จริงแล้วไม่ใช่ของผมหรอกครับนะเป็นของคนข้างในบ้านนะนี่ผมอยู่ข้างนอกนะฮะเอาหักซ้ำ บวบปันสุกนะครับ
ลูกเล็กแบบนี้แซ่บ แม่ไม่ชอบลูกใหญ่
เดี๋ยวมันก็ขึ้นไปสายไฟ สายโทรศัพท์เขา
ๆไม่ขึ้น
เหรอ
แค่วันนี้ไม่ได้ถึงขนาดนั้น
อือหือดู มันมีแตงมีบวบแล้วก็มีน้ำเต้านะครับ
น้ำเต้ากำลังเป็นลูกจะเป็นดอก
มีแมลงภู่ แมลงภู่อู้เกือบทำหน้า
มีแตนด้วยมีแตนพ่อมีแตน
ไหน โอ้แตนแตนก็มี อืม อันนี้เป็น
เต้า
เป็นน้ำเต้านะครับดอกสี ขาวขาว ครับน้ำเต้าบักบวบบักแตง
กำลังจะเป็นลูก แตงกวาแตงกวาแตงกวาลูกโตใหญ่
ต้องส่องต้องส่องดีๆ
อืมแตงกวาได้พอได้กินอยู่นะคะ
นี่ นี่ ได้หลายลูกเลยใช่ไหมคะ วันนี้น้องเนได้กี่ลูกคะ ได้แตงกับ
หนึ่ง สอง
วิไอพุง
สาม สามลูกค่ะ
มีสามลูกเหรอคะ ได้สามลูก
สามลูก
เดี๋ยวข้างในอีกเยอะ มองอะไรส่องอะไร ส่องตาวิทเหรอ เออส่องตาวิทมาแล้วนะ ยายสำเนียงอะ
สอง
ปิ๊ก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 มาแล้วยายสำเนียง
<laughs>
ไปละ บอกปู่ย่าๆเลย
บ๊ายบาย
บอกยายๆสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จะกลับละ
ไม่มีมือสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
พอละใส่บาตรแล้วพระมาแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มารอใส่บาตรเหมือนเดิมพ่อทำแกงส้มเอ่อ
ดอกสโหน่ใส่ปลา
พ่อทำแกงส้มดอกสโหน่ใส่ปลาใส่บาตรนะคะวันนี้ จิ๊กไปละบ๊ายบาย
บ๊ายบาย